เขาเช่าเป็นโรงงาน
เอาเหรอ
ตอนแรกนะเป็นโรงงานที่น้าจะผลิต เครื่องไม้เครื่องมือ
ผลิต อ๋อ
ทำหลายอย่าง
อ๋อ เป็นโกดังเป็นโรงงานเงี้ยเลยเหรอ
ใช่เดือนละ25,000
เช่า
เช่าเฉยๆน้าได้เฉยๆเดือนละ25,000น้าก็เลย
โอ้ อืม
ให้เขาเช่าไปแล้วน้าก็มาขยายข้างสังกะสีจะเห็นสังกะสียื่นออกมาแล้วข้างๆเห็นไหม
ครับผม
อันนี้ต่อเติมเพิ่มเพราะน้าต้องใช้ทำงานด้วยไง
อืม
แต่ของมันแค่ไอ้
ข้างใน
ข้างในนู่น
อืม โอเคโอเค
เนี่ยแล้วก็นี่บ้านพักคนงานนู่น
ครับ
สองชั้นนู่นแหละ
อ่า ครับผม อ๋อสร้างอย่างหรูเลยบ้านพักคนงาน
เห็นไหม รู้ใครเห็นก็มีมุ้งลวดมีอะไรเห็นไหม
ครับ
เรียบร้อยหมด
โอ้โห แน่นอนจริงๆห้องน้ำ10ห้องเลย
ห้องน้ำก็เป็น10 ห้อง
โอ้โห
มีสวนผัก
ผมมีสวนผักด้วย
<laughs>
โอ้โห
พอดีว่ากำลังจะสร้างบ้านใหม่ต่อจากนี้
ครับ
หนูจะเห็นมันรกเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกผมไว้เพราะบ้านหลังใหม่ที่จะสร้างจากติดบ้านหลังนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ไปสุดรถนู้นรถคันสีดำน่ะหนูเห็นไหมสุดแปลงนั่นแหละ
ครับ ครับ
จะเป็นตึก3 ชั้น
อืม
ตึก3 ชั้นมีสระว่ายน้ำข้างบน
โอ้โห
ฉะนั้นตรงนี้สวนผักเลยไม่ได้ปลูกอะไรต่อเลยไม่ได้ทำเพราะว่าแบบเพิ่งเสร็จกำลังรอเขาอนุมัติอบต
ครับ ครับ
เพราะเรามีแบบมีแปลน สระน้ำอยู่ข้างบน
โอ้โห
ฟิตเนสอยู่ข้างบน
โอ้โหแล้วจะทำเป็นอะไรครับเป็น
เป็นบ้านอยู่นี่แหละ
บ้านอยู่อยู่เฉยๆนึกว่าทำรีสอร์ท
อยู่เฉยๆ <laughs> จะไปอยู่ ไม่ใช่ทำที่อยู่
ทำที่อยู่เฉยๆโอ้โห
มีห้องฟิตเนสห้องสนุกเกอร์ห้องออกกำลังกายเนี่ยแหละก็ฟิตเนสอะไร
อ๋อบ้าน
ก็มีสระ
อาวุธนะ
ใช่ใช่เนี่ย3 ชั้นเนี่ย
โอ้โห
3 ชั้นนะไม่ใช่ชั้นเดียวด้วย
โอ้โห
ก็บอกสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนชั้นที่3อ่ะ
น้องวุฒิจะสระว่ายน้ำชั้น3
ง่ายไว้ชั้น3เลย
โอ้โห
ฐานล่างมันจะต้องใหญ่ขนาดไหนอ่ะดูดิ <laughs>
แล้วน้ำจะต้องไม่รั่วด้วยนะ
เอา ใครบ้าเลยราคาตั้ง20 ล้านใครไปทำบ้านรั่ว
น้ำจากสระน้ำเนี่ย
ก็นั่นดิเขาต้องทำอย่างดีไง
ใช่ใช่ใช่
มี water stop อะไรอย่างดีหมดอะ
อืม
ใช้ระบบก่อสร้างอย่างใหญ่อะ
อืมใช่ใช่ใช่ ระบบต้องดีเลย
ไม่ใช่บ้าน
อืม
ห้องแถวบ้านอะไรตามหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเราไม่ได้สร้างแบบนั้น
อ๋อครับ
เราสร้างแบบมีวิศวกรมาดูแลตลอด
อ๋อครับ
จ้างเข้ามาด้วยนะอันนี้เราไม่ได้สร้างเองเราจะจ้างเข้ามาหมด
อืม อืม เข้าท่า
เพราะว่าโครงสร้างก็10 กว่าล้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องใหญ่
ครับ
เนี่ยศาลพระภูมิก็ต้องยกท่านไปอยู่ตรงนู้น
อืม
ก็เป็นบ้านหมดเลยลูกชนบ้านหลังนี้
ครับ
เนี่ยไม่รู้จะทันตรุษจีนปีหน้าไหมเนี่ย
ทันทันเดี๋ยวโหนี่ก็สวยแล้วนะ ผมมองว่านี่ก็หรูแล้วนะ
เนาะ
หรูแล้วเนี่ย
ไม่เห็นจะต้องไปสร้างอะไรเลย ไม่ลูกมันอยากสร้างมันไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปก็ใช้หมด
อ๋อใช่ก็เลยรีบใช้ก่อน
รีบใช้ให้มันเกิดประโยชน์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ดีจัง
รีบใช้ก่อน
อ๋อใคร
ถ่ายรูปให้โมถ่ายรูปไหม
อ๋อ
ถ่าย
อ๋อ
รูปลูกถ่ายรูปหน่อย
ชอบอ่ะ
สวยไหม
นะ
โทรศัพท์แม่ไง
ประตู เก๋ไก๋
จะบอกให้หนูฟังนะลูกนะไม้พยุงนี่หาไม่ได้เลย
ทำอะไรที่มันแบบ
ใช่ใช่
นี่ถ่ายตรงนี้นี่
ครับ
ใหญ่ถ่ายลายมาดู
โอ้ยลาย
มัน
ครับ
มีกระพีมีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
อืม
น่าเป็นแบบได้อย่างดีเลยแหละดู
แบบ
เนี่ยแล้ว
เออเนี่ยสวยเลย
ตอนก็ไม่มีใครมีหรอกแบบนี้
ใช่ ไม่ต้องมีเลย อ่ะหลังเดียวในประเทศไทย
อย่างเดียวไม้พยุงเป็นประตูไม่มีหรอก แพงมากพยุง
ใช่ใช่
ยอดเลยอ่ะอ๋อชอบ
วินเทจ
ชอบมากเลย แนวแบบว่า
แต่ว่าอยู่ในสไตล์หนูที่คิดเลยหนูคนคันที่กัน
บ้าน
เขาชอบออกแนวเนี่ยสีน้ำตาล
เออ
แบบว่า
โบราณนูโว
เออ
ลำรอบๆจาก
อ่า
ขอบ เดี๋ยวหนูอีกสักหน่อยหนูมาดูว่าสีตรงนี้ จะเป็นสไตล์เราก็มีรูปโลกมี
อืม อ๋อ
อืม
รูปของการขัดพื้นอะไรต่างๆประตูทั่วรุ่นของบริษัทอะไรออกมาเยอะ
อืม
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเวลาทำเอาไว้อีกสักหน่อยมันจะใช่ไหม
ครับ
ก็มาดูดีไซน์ใหม่
นี่
ก็
นี่ก็หรูแล้วเนี่ยนะวุฒิ
ใช่ไหม
เขาก็
ครับ
ไม่ใช่สไตล์แต่ชอบสไตล์
อืมก็นาวุฒิเขาจัดแต่ละลูกอันนี้
อ่าใช่
อันน้องน้องเพลงไง อันนั้นในห้องนี้น้องตุ๊ก
อ๋อ อืม
ใช่
อ่าอันนี้ไอ้น้อง
อันนี้เป็นห้องประชุม
น้อง ห้องประชุมอ๋ออันนี้น้องเพลงใช่ไหมครับ
อันนี้น้องพลอย
อืมจะวัน
เอาน้องพลอย
อ๋อ
น้องพลอย
น้องคนที่อ่านึกออกแล้ว กับคนหนึ่งอ่ะ
น้องพลอยน้องเพลง
ให้ ลูกออกมาเพราะว่านั้น นะทำโครงสร้างได้ประมาณนี้เต็มที่แล้วนะก็
อืม
มาวางแบบดีไซน์แต่ละคนแล้วก็มาจับ ว่าห้องควรจะเป็นแบบไหนเพราะอันนี้มันห้อ
อืม
ข้างบนเป็นตะแกรง
งพลอยแต่ว่ามัน
กันนก
กันนกกันอะไรนี่ยังใส่ไม่
ตะแกรงอะไร
ตาข่ายธรรมดาแหละ
ยังไม่จบเพิ่งวางสายไฟเพิ่ง
ตาข่ายไนล่อน กันนกไปเฉย
กันนกกันอะไรกัน
อืม
ตุ๊กแก อะไรต่างๆเลย
อ่า
เอาคนละสไตล์กันเลย
อือหือ
บ้านนี้หวานแหวว หวานหวานผู้หญิงผู้หญิง
จะเห็นว่า กลอนประตู อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนใคร
อืม
ประมาณนี้เห็นไหมมือจับแล้วก็มาเชื่อมเอา เป็นเหล็กเป็นเหล็ก
อืม
ออกสไตล์ญี่ปุ่นเลื่อนๆก็นี่คือคอนเซ็ปต์ของพลอยก็จะได้ประมาณ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะเกิดทำอะไรแบบไหน หรือจะเอาไม้แบบญี่ปุ่นมันก็เป็นเปราะบางเกินไป
อืมคาท่าครับ นี่ครับลูกชายนโม
เก๋ดี ชอบชอบประตูเตรียม
สวยดี
เนี่ยนั่งเล่นนอนเล่นอยู่
นี้ก็ได้
ก็มีโอกาสก็ให้แม่เรามาก็มานั่งเล่นนอนเล่นอะไรเงี้ยมันจะได้เปลี่ยน
ครับผม
ทัศนียภาพบ้างอะไรแกจะได้อายุยืนขึ้นจะได้มองภาพ
ครับ
ว่ามัน
เนี้ยแบบไอ้นี่เลยเนาะลมแบบธรรมชาติเข้าแบบว่า
ใช่ไหม
น่า
อืม
เนี่ยมันเย็น สวยอะ
แล้วก็แบบว่าเนี่ยไงหารีโมทอะใครเห็นไหมนะ
ที่ทุกคน
รีโมทไฟ
รีโมทเปิดอะไรอ่ะนะเวิร์ด
รีโมทไฟไง
มีรีโมทด้วยไฟ
มันเป็นสีสันออกมาหนูเป็นวูบวาบวูบวูบได้หลาย หลายเคสเลยอะนะเอาไม่เห็น
หารีโมทไม่เจอแล้ว
นี่เดี๋ยวนี่ใช่ไหมใช้แบบนี้
แอะอ๋อน่ะ
เห็นไหมไม่ธรรมดา
<laughs>
ไม่ใช่ไฟธรรมดานะลูก
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็เปิดไม่เป็นเลย
อ๋อ
เปิดไม่เป็นเลย
อ๋อ
อะไรอีกเยอะแยะเลยนะ
ไอ้ยา
สีม่วงเห็นไหม
ครับ
สีหนึ่งสีสองสีสามสีสี่สีห้า
โอ้โห
เนี่ยสีฟ้าแล้วหนูชอบไหม
เป็นเหล็กเหรอคะ
อะไรครับ
ไม่เป็นเหล็ก
เหล็กหมดเลย
ใหญ่อันนี้เขาเป็น ธรรมดา
แม่ธรรมดาสีใหญ่หมดเลย
เนี่ยไม่ต้อง
ครับ
ตอนแรกมองแบบว่านึกว่าเป็นไอ้นี่ไม้ไม่ใช่นะ
เนี่ย บอกแข็งแรงเหล็ก
เนี่ย
เหล็กกล่อง
อืม เล็กกล่อง
เหล็กกล่องไม่ขีดนะ
เออ
อ๋อ
แล้วดูดิว่าฝนไม่มีสาดได้อะ
ใช่แล้วมันแบบ
อ่
แล้ว
ว่า
า
อากาศก็ถ่ายเทได้เต็มที่
เนี่ย
เหมือนสมมติว่าหนูทำร้านกาแฟจุดใดจุด
อืม
โปร่งใช่ลมจะเข้าตลอด
หนึ่ง หนูจะต้อง ทำประมาณสักช่องหนึ่งให้มันเป็นื
อ ม
สไตล์ประมาณนี้
อืมผนังสักช่องหนึ่ง
ก็คือถ้าลมเข้ามันก็กาแฟ
ใช่ใช่
ไม่รู้นะบรรยากาศของหนูเป็นลูกทุ่งหรือเปล่านะ
รู้ช่วงอยู่แล้ว
ก็จะให้มัน มีลมถ่ายเท
ครับ
อืม
โดยถ้าเขาได้รับจากธรรมชาติมันก็จะดี
ครับครับ
อืม
เขาถ่าย สุดยอดเลย
แล้วเงี้ยหนูก็มาประดับด้วยดอกกุหลาบ
อืม
ก็ไปซื้อมาใส่ลูก พอทำนี้เสร็จมันก็จะออกเป็น
จำไอเดีย
อ่อนๆหน่อยถ้าว่ามันก็จะแข็งกระด้างไป
เดี๋ยวจำไอเดียนะวุฒิไปใช้บ้าง
อันนี้นี่เป็นซื้อมาก็ยกแผง
ไม่ใช่ลูกซื้อมา
เป็นเส้น
เป็นเส้น
เป็นเส้นแล้วมาต่อ
ก็มาทำเอง
เส้นหนึ่ง6 เมตรแล้วมาทำเอง
มาตัดต่อทำสีด้วยไหมนะวุฒิ
มา ทำเมื่อทำเองไงสีน้าพ่นเองอ่ะน้าพ่นสีเอง
โอ้โห พ่นไม่ได้ทา
ไม่ อันนี้นะจำไม่ได้ละนะพ่น
อ่ะ พ่นเนาะ
ทาก็ได้
อ๋อ ใช่ไง
ทาก็ได้แต่พ่นงานมันจะละเอียดกว่า
ใช่ใช่สวยกว่า
ลมเข้าแบบเย็นๆดีจังอะไม่ต้องไอ้นี่เลยอะ
เย็นเนี่ย
คืออย่างน้อยคือแบบว่ากันฝนได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ใช่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่ก็คือว่า แค่เหล็กกล่องธรรมดามาตีดูสวยได้เนาะทำสีแล้วมาแต่ง
มันได้ลมลูกได้ลมที่เข้ามา
ใช่ แบบลมแบบอ่า
แสงคือว่าทุกอย่างมันจะมาปะทะอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะสาดเข้ามาได้ นี่นะก็คิดเองนะ
อืม
ถ้ามันเกิดเอฟเฟกต์อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
เพราะมันเป็นการดีไซน์ขึ้นมาโดยคิดอ่านเองเนี่ย
อ่า
อืม
อ๋อ
ก็มันไม่มีใครทำด้วย
ใช่ใช่
จริงๆไม่มีใครเอาเหล็กมาทำเซ็กซี่อย่างนี้หรอก
ไม่มีครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบไอ้นี่ธรรมดาไงแบบเป็นแผง
แผง
เป็น
ธรรมดา
สังกะสีอ่า
แผงไม่ใช่ลูกทำเอง
ขอลองมาเดินดูหน่อยอ้าว
ทำเอง
เป็นเส้นเส้น
ไม่ใช่อะมันเป็นเหล็กอะ
เส้นเส้น อือหือ
เป็นเหล็กลูกเป็นเหล็ก
สุดยอดเลย
โหแบบ
ปลั๊กไฟนะ
ไม่เป็น ไม่ใส่อะไรติดด้วย เนี่ย หนูมาดูบันไดนะลูกนะ
ครับ
ก็เป็นหน้า30ทุกระยะขั้นก็อยู่ในที่18เซน มันจะพอกับระยะก้าวของการขึ้นลงของคน
ครับ ใช่
แล้วหน้าเท้าหนูคิดดูเต็มเหยียดเห็นไหมหนูขึ้นมาบ้านหนูไม่สะดวกเข้าบ้านนี้หรอก
อืม
แต่ที่อื่นเขาก็ถ้าเขารู้หลักการเขาก็ทำ
คือเหยียบเนี่ยต้อง25 ถึง 30
ไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่หนา
ใช่เพราะว่ามันเป็นไม้เหมือนต้นอ่ะ
แล้วใครเห็นก็มัน
เป็นต้นมันอ่ะ
เป็นต้น
เขาตัด
อืม
ก็ดูแล้ว มันมีมูลค่า
ใช่ใช่
รู้ใช่ไหมมันดูแล้วมีเนี่ยนะทานชะแลกเองนั่นแหละ
โอ้โห
ขับทานชะแลกเองนี่เป็นไม้ที่นั่นมานะก็มาใส่กบ
เป็นไม้
อืม
ใส่แล้วก็เนี่ยแล้วก็มาใส่ไอ้น็อตให้มันดู
อืม
ขึงๆขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ครับ
ว่า
แล้วข้างล่างเป็นบีมเส้นเดียวไปซื้อของเก่าเข้ามา
เอาบีมเส้นเดียว
นี่ไง
นี่ไง
โอ้โห
บีม
อ๋อเนี่ย
เป็นไอบีมเส้นเดียว
อ๋อเส้นเดียวเลย
เป็นไอบีมเส้นหนึ่งมาพาดแล้ว เราก็มาวาง แล้วก็ง่ายด้วยไม่ได้ยากอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหมมันดูเก๋ไหม
โอเคครับ
อยากจะมองเห็นความเก๋ของมันก็คือเป็นบีมอยู่รางเส้นเดียวนั้น
ครับ
ใช่
สวยเลยอะ
อ่า
ไม่ใช่สองข้างอะ
ปกติมันจะแบบ
สองข้าง แต่นี่ถ้าเราลองมองลึกๆมันจะเป็นเส้นเดียว
ไม่เลยนะอุดยังไงไง
ตรงนั้นก็คิดตรงนั้นว่าทำอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนเขาหรอก ให้มัน
อ๋อแล้วมีเหล็กเชื่อมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เชื่อมเอาเราก็มารับมันหน่อยสิลูก
อ๋อ โอ้โหนี่งานฝีมือนะเนี่ยใช่ได้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ก็เหล็กกล่องธรรมดารองรับมันให้มันแข็งแรงไม่ให้มีเอฟเฟกต์
อืมครับ
กระเทือนอะไรต่างๆก็ไม่ให้มี
อืม แพงเนี่ยไอบีมเส้นหนึ่งไม่ใช่ถูกๆเลยนะวุฒ
ไม่ได้ซื้อของเก่า
เอาเหรอครับ
ถูกจะตาย
เอาเหรอ
กิโลละ20
เอานะวุฒไปซื้อเหล็กเก่ามา
ซื้อเหล็กเก่าดับไปซื้อเหล็กใหม่ได้ที่ไหน
อ๋อ
ว่าแล้วเหล็กเส้นหนึ่งเท่าไหร่
ใช่ใช่ดิแพง
อันนี้ประมาณ 500-600 เอง
เอาจริงอ่ะ
ดูดิ
เออก็ช่างเป็นกิโลอ่ะ
โอ้ โคตรถูกเลย
ก็บอกว่าช่างเป็นกิโลใครก็งงอ่ะ ก็บอกนะไม่ได้ทำแพงใครเห็นก็เหมือนบ้านมีมูลค่าเป็นล้านล้านบาทอะจริงๆไม่ใช่หรอก
เอา อ่า เออ
ไม่ถึง
สุดยอด
เท่อะ
มันเท่อะแล้วก็เส้นเดียวไม่เห็นต้องหลาย
ใช่
อืม
เส้นอ่ะ
แปลกปกติเราจะเห็นแบบสองข้างไง
ใช่ไหมลูกใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยชักเป็นกิโล มันจะกี่กิโล100 กว่ากิโล
โอ้ถ้าซื้อใหม่ๆแพงเลยนะเส้น
2,000 กว่า
อืม
บุ้ยเส้นหนึ่งต้อง
หลักหมื่นนะผมว่านะ
8,000เกือบเป็นหมื่นแล้วล่ะถ้าเส้นหนึ่ง6
อ่าใช่
เมตรอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องมีอ่ะ
แค่บันไดแต่ละอันเนี่ยก็ ไม้แผ่นเดียว
ก็งงเลยใช่ไหมว่า
ใช่
ไม้แผ่น
เป็นไม้แผ่นเป็นไม้ต้นอ่ะ
เป็นไม้ใหญ่อะ
ใช่ เพราะว่าที่บ้านเลยก็จะแบบ
อ๋อ
ขนาดนี้นะคะ
เนอะมีหนาไหม ไม้มะค่าไหมเอ้าไม้อะไร
ไม้ธรรมดา
ไม่รู้ไม้อะไรก็ไม่รู้อะค่ะแต่เป็นแบบต้น
ไม้แดงธรรมดาเนี่ย
เหรอ
อะค่ะ
ไม้แดงธรรมดา
แผ่นกระดานที่สร้างบ้าน
ก็อยู่เนี่ยหนูก็ดีใจไปเวลาจะทำบ้าน
โอ้โห
แล้วก็แค่นี้เองอ่ะ
โอ้โห
ไม่อะไรเลย
ไม่ต้องใช้เวลานะ
อันนี้ปูนสดๆนะลองทำดูแต่มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่เหมือนห้องอย่างอื่นมันจะทำล็อกได้สวยกว่านี้
อ่า
อันนี้นะทำครั้งแรก มันก็ออกแบบ
อืม
เดี๋ยวนะจะทาใหม่ไง
ครับ
ทาเป็นสีน้ำตาลเกล็ดขีดทอง
อืม
ประตูโบราณอย่างนั้นเลย
อืม
เออเนี่ยเพราะน้าก็ไปซื้อประตูโรงเรียนเขาไง
<laughs> ใช่ อ่ะ
อ๋อ
ยังแกะ
โบราณแบบ
ยังแกะไอ้นั้นไม่สติ๊กเกอร์ออกไปหมดเลยที่เด็กมันแปะทุกวันทุกวันทุกเดือนน้าปึ๊กขนาดนี้มันไม่แกะของเก่าออกเนี่ยน้ามานั่งแกะออก
นะ ของเด็ก
ประตูโรงเรียน
แล้วก็มาใส่
เอามาทำ
ประตูโรงเรียนเพราะวงกบนี่ไง
โอ้ โอ้โห
3,500
อ๋อ
ชุดหนึ่งอ่ะบานสองบานวงกบพร้อม
โอ้โห
เก่าเก่าๆงั้นเลยนะ
นี่นะยังเหลืออีกวงสององค์อ่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าหนูอยากได้นะก็ยังซื้อได้มีอยู่อีกไม่กี่บานละ
อืม
แต่ของพวกนี้ถ้าซื้อต้องรีบซื้อ
ใช่
ถ้าไม่รีบซื้อ คนเห็นก็เอา
มันจะเป็นมูลค่า
ใช่
มัน
เรื่อย
ไม่ใช่มีขายแบบร้านขายของใหม่
ๆใช่
ใช่ใช่ใช่
ของเก่าใครเจอใครเขาก็เอากลับไปเขานี่ไม่มีแล้วเนี่ย
อ่า
ใช่
บันไดหน้าขาด นะมาทำแล้วตอนหลังนี่นะลืมนึกไอ้ตรงนี้ไปขาดกลับไปไม่มีแล้ว
อ่า อ๋อ
นะก็ต้องไปหาซื้อจนอีกร้านจนก่อนจะได้โอ้โหเหงื่อแตก
ครับ
เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยสมมติว่า นี่เป็น เดี๋ยว ไม่ใช่นะอันนี้ เพราะว่าเช้านี้มันน้าก็ลืม ไอ้นี่ไงนี่ไง
อ๋อมันล็อกไว้เหรอ
มันล็อกไว้เนี่ยพอเราบีบปุ๊บเนี่ย มันก็เอาขึ้นใช่ไหม
อ๋อ
นี่ไงเราไม่ต้องใช้ก่อน
อ๋อ
แล้วนะถึงหักได้ไงไม่งั้นเราหักไม่ได้
อ๋อ มีตัวล็อกนี้
เนี่ย
โอ้โหสุดยอดไม่เหมือนไม่มีใครเขาทำอย่างนี้เลยนะ
น่ารักไหม
เออเขาท่า
เนี่ยนักเอานี่ล็อก
เขาท่าดิ สุดยอดเลย
อ่ะ
โอ้โห
นี่หลายสีนี่เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเนี่ย
อะไรนะ
เห็นไหมสีเขียวนะ
อ๋อ เปลี่ยนสีได้อีก
สีส้มอีก
ครับ
สีเหลืองอีกเห็นไหม
เออ เข้าใจครับโอ้โห เข้าใจทำนะ
อันนี้ก็ทำมา
อ๋อ แล้วเรามาแต่งใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็มาแต่งไงแล้วก็หาซื้อแบบ โคมไฟอะไรที่มันจะแมทกับเรา
อืม
ถ้าคุณแต่งบ้านดีแต่จัดระบบไฟไม่ดีอะไรมันก็ไม่สวยนะ
ครับ มันต้องรวมๆกันเนาะ
ใช่
อืม
เอ้หมูกินเบียร์ไหมเนี่ยกินเหล้าเบียร์ไหมแบ็คน้ำไม่กินเราเป็นคนไม่กินเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กินแล้วครับครับ ใช่ครับไม่กินอยู่แล้ว โอ้โห
บ้านที่ร้านก็ซื้อแล้ว น้าซื้อแล้ว
หลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อผมนึกว่าหลังตรงนู้นหลังนี้เนาะใกล้ๆนี่
หลังนี้ของน้าหลังนู้นของไอ้ปิน
อ๋ออ๋อหลังตรงนู้นอีกหลังนี้อีก
ใช่
อืม
มันก็ซื้อแล้ว
อืม ตาย
ซื้อแล้วก็ทุบรื้อหมด
ครับ
สร้างใหม่
<laughs> ทุบทั้งหลังเลยดู
เอ้าบ้านมันเอียงอ่ะ
เอาบ้านมันเรียงทุบเลย
ทุบเลย
โอ้โห
หรือไม่รู้หรือยังหรือจะ ยกเอาก็ไม่รู้ยังคิดอยู่
อ๋อ ครับ สุดยอดเลยนะ
ดูนะกำลังทำบานใหญ่
อ่า
เนี่ยจะเห็นว่านะบานประตูน้ำพิงอยู่
อ๋อ
เห็นไหมนู่นนะ
อ่ะ
นู่นนะ
นู่นล่ะ
พิงอยู่นะ
อ๋อนั่นนะ
นั่นยังไม่เสร็จอ่ะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บตรงนี้จะเป็นบานเพี้ยปุ๊บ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 
อืม
เห็นไหม
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะ
เราชอบอะไร
ไม่เพราะว่าเขาจะหาไอเดียเปิดร้านกาแฟอยู่นะวุฒิเห็นอย่างเงี้ยคือสไตล์เขาเลยแหละ
เนอะก็ดีอ่ะเนี่ย
ไอ้สีน้ำตาลเขาเรียกว่า ซีเปีย
เหรอ
สไตล์ซีเปีย
เขาเรียก ซีเปียเหรอ
ซีเปียคือคล้ายๆแบบแสงอาทิตย์ยามเย็นน่ะ
อ๋อภาษาอะไรเนี่ย
เขาเรียก ภาษาอังกฤษนี่แหละ
อ๋อแปลว่าเย็นเย็นพระอาทิตย์ยามเย็น
แต่ว่าสไตล์ พระอาทิตย์ยามเย็นซีเปีย
อืม
ซึ่งห้องนั้นมันเข้ากับคอนเซ็ปต์เขาไง
อ๋อ
ที่แนวแต่งอะซีเปียคือยามเย็น
อืม อืม
แล้วก็ออกแนววินเทจคือแบบโบราณโบราณหน่อยอะ โบราณแต่ว่าดูแล้วมันเก๋ไก๋มีคุณค่าไงเขาเรียกวินเทจ
อืม
อืม ประมาณนั้นแหละครับ แต่เขาไม่ค่อยชอบแนวนี้ไงแต่เขาชอบแนวนี้ มันแล้วแต่คนชอบไง
อืม
อืม
หนูดูรางน้ำเนี่ย
อืม
น้าก็เอาดีไซน์แบบเป็น แบบเป็น เห็นไหมนะตีแปรเป็นลอนคู่
อืม
มันจะดีกว่าเราแปร
แล้วอันเดียว
อันเดียวแล้วหนูจำไว้นะลูก
ครับ
แปรคู่ดูสวยกว่าไหมหนูรู้จักไหมว่านี่เขาเรียกว่าแปร
อ่า เหล็กแปร
เหล็กแปรบางทีก็ทำกันนะส่วนใหญ่เป็น
อันเดียวเท่านั้นแหละ
อันเดียวอันนี้นะทำสามทำสองทำอะไรอย่างนั้นแล้วรางน้ำซ่อนนั่นเนี่ยรางน้ำซ่อนไว้
อ่า อ่า อ๋อซ่อนไว้ ไม่เห็นรางน้ำ
เนี่ยหนูดูเนี่ยน้ำไหลออกมาเนี่ยในน้ำยังไม่จบไง เพราะว่าน้ำจริงมันต้องไหลลงนู่นแต่น้ำจะทำโซ่ห้อยลงมาก็ให้น้ำมันไหลตามโซ่
อ่า อันนี้ผมเหมือนเห็นใน YouTube เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
มันจะดู เหมือนเลยใช่ไหม
เอ๊ะเหมือนเลยใน YouTube เลยอะ แล้วก็รางน้ำซ่อนอย่างนี้ด้วยเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่
นี่แหละดีไซน์
อ่าช่างเหล็กกล่องเนี่ยเขามาทำ แล้วก็ยึดเพจข้างล่างฐานแล้วก็ตั้งเพจขึ้นมา
ใช่
อืมเคย
แล้วอะไรนะอย่างน้าซื้อเหล็กมาอะไรเยอะแยะ
อืม
คือเหล็กบีมนะเป็นเสาบีมเห็นไหมบีมตรงกลาง
ครับ
นะไอ้บีมเล็ก แต่น้ามาเพิ่มอันนี้ไง มันก็ดูเก๋ขึ้นนะ
อืม
แต่น้าก็เคยเห็นมา
ครับ อ๋อครับ
แต่ YouTube นะเปิดไม่เป็นหรอก
อ๋อ
แต่น้ามาเห็นเคยเห็น น้าก็จำดีไซน์ที่น้าเคย
อ่ะ จะอยู่ตามบ้านหรูๆอ่ะ
ไปทำบ้านคุณชัยวัฒน์เขาออกแบบมาประมาณนี้นะเคยไปทำอยู่ตกแต่งมา3 ล้านกว่าบาท
อ๋อ อ๋อ
อืม
บ้านคนรวยๆเขาจะทำแบบนี้กันนะ
อืม
ยอดเลย
ใช่ไหม
ครับ ยาวเลยอยู่บ้านอาวุธเนี่ย
นะคะ
ฝนตกพอดี ก็ยังไม่เสร็จนะตรงนี้
อืม
ก็จะเป็นไม้ ปิดบังนะไม่ให้เห็นนี่นะลูกนะ ไม่เห็น
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ปัด
น้ำกดน้ำ
กุญแจไปปัดโดนไงกุญแจข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อ
หันปุ๊บ
ก็มันยังไม่เสร็จเพราะไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็น กระจกโบราณอะไรประมาณ
ใช่
อืม
ก็ยังไม่เสร็จ
อืม
มันจะมีตัวล็อกข้างในด้วยเราไม่ต้องใช้กรเลย เราล็อกแบบนี้
อ๋อ
ถ้าเราพับ การพับมันเทียมมันต้องพับเป็นแบบนี้ นะมันก็เปิดได้เต็ม
อ๋อ
เนี่ย หนูมาดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมสมมติเราปิดนะเราไม่ต้องใส่กร มันก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวกันเมื่อเรานี่ เอานี่คล้องเข้าไปหาไอ้นี่ เนี่ยคล้องล็อกอันนี้มันเบี้ยวออกก็ไม่รู้ ตอนเนี้ยก็ทำล็อกเนี่ย
ครับ
ทำล็อกเข้าไป
อืม
อืม
เป็นรั้วตา
เนี่ยน้าซื้อแผ่นไม้กระดานมาเป็นแผ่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 นน้าก็มาเย็บติดกันมาไม้สองสี่มันขายเป็นตั้งเลยนะซื้อมาเป็น
อืม
เยอะนะก็เอามาประกอบให้มันเป็นบาน เศษไม้อะไรลูกมันก็ เหล็กพวกนี้นะลูกนะมันเป็นเหล็กเหล็กอิตาลีนะลูกมาใส่มันจะสวยกว่าเหล็กธรรมดา
อืม
มันมี curve ของมันแล้วถ้าเราใช้ด้วยสีปัดที่น้าทำอ่ะ แต่ตุ๊กจะไม่เอาพวกนี้เป็นปัด ก็จะเอาแบบดำๆเลยแล้วใส่บางจุด เนี่ยถ้าพวกเรามาลงสีปัดก็จะออกเป็นแบบเหล็กเก่าๆโบราณ ประมาณนี้แล้วแต่ใครจะชอบ นี่ก็เลยทำแบบนี้ให้มันเห็น
นั่งได้เลยอืมสุดยอดเลย เข้าท่านะ อ๋ออันนี้ก็ชุดล้อเลื่อนบานสไลด์ใช่ไหมเนี่ยนะวุฒิ
ใช่
อ๋อชุดล้อเลื่อนบานสไลด์แล้วก็มาใส่เป็นบานเฟียม่
ใช ใช่
อ๋อชุดราง นี่ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
ถ้าคืนมืดๆแล้วมันจะมีแสง
โอเค